คนอาจจะสงสัยว่ามันมาทำไมตอนนี้นะมันมีอะไรหรือเปล่านี่เดี๋ยวผมมาเฉลยทีเดียวนะฮะขอคนเยอะกว่านี้นิดนึงนะฮะบูทก่อนบูทก่อน
กี่หัวใจกี่หัวใจ
400 แล้ว 400 คนแล้ว400คนแล้ว
นะฮะ 400คนนี่หัวใจนี่ 1,000 แล้วนะฮะนี่สองอ่ะสักหมื่นหมื่นหมื่นใจหมื่นใจหมื่นใจจะเข้าเรื่องแล้ว
โอ้โห
เอา
เอ้ยแต่เร็วอยู่นะนี่4,000ใจละ5,000ละ
เอากี่ใจดีฮะ
ก็หมื่นใจก็ได้เนี่ยหมื่นใจละเริ่มได้เลย
เอ้ยหมื่นใจแล้วนะฮะคือจริงๆจุดประสงค์เรามาเจอกันนะครับทุกๆก่อนปล่อยเพลงนะครับผมเราจะปล่อยเพลงเวลาเดียวกันหรอไม่ใช่แต่ว่าเราจะมาเจอกันก่อนปล่อยเพลงแน่นอนนะฮะทุกครั้ง
20,000 ใจแล้วค่ะ
20,000 ใจแล้ว
เฮ้ยเร็วมาก23,000 24,000
เร็วมากคนมาดู 1,100 คน
ว้า
โอ้
ว
นี่คือเขาตื่นเต้นนะเขาตื่นเต้นแบบเพลงใหม่กำลังจะปล่อยนะฮะ ทุกคนอาจจะสงสัยมันจะปล่อยเพลงใหม่แล้วเหรอแน่นอนแน่นอนครับ
มีคนพิมพ์มาว่าทีดีทาดา
ทีฮาดา
วันนี้ทีทาดาหรือเปล่า
ทีฮาดาหรือเปล่าไม่ใช่ทีธาดานะครับผมปล่อยไปแล้วนะครับไหนใครเล่นใครเล่นแล้วกดหนึ่งฮะใครเล่นแล้วกดหนึ่งชอบใครใน challenge ครับที่สุดนะฮะ ชอบใครใน challenge มากที่สุดครับขอบคุณสำหรับนะครับนี่1 1โอ้ย
นี่เดี๋ยวนี้เขามีสติกเกอร์ที่เหมาะกับ การปล่อยเพลงคุณด้วยนะเขามียันนะคะ
ยันด้วยนะ
สติกเกอร์รับกับเทศกาลนะเป็นยัน
อุ้ยเขามียันด้วยเหรอ
เฮ้ยฉันอยากส่งมาให้ด้วยอ่ะ
ใช่เห็นปะ
อุ้ย 60,000ใจแล้ว
เออ
โอ้ นี่มีคนพิมพ์มาเต็มเลย
เออเป็นมติเป็นเอกฉันท์สุด
ใช่ครับมติเป็นเอกฉันท์นะฮะขอบคุณมากนะครับ นี่นะฮะ นี่แต่ว่าวันนี้อะอะไรนะครับ
มีคนบอกว่าไม่เคยรู้จักพี่ม่อนมาก่อนมาโดนตกเพราะที่ดีทาดาเลย
อะไรนะ <laughs> โดนตกเพราะทีดีธาดานะฮะเป็นไงเพลงดีไหมฮะเพลงดีขอบคุณมากเลยนะครับผมก็
อุ๊ย
อุ๊ย
นกโปะหม่ำหม่ำ
ฮอกกี้ฮอกกี้
อุ้ยยิงผูอีก
อุ้ยผู
ผู
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ถ้ามีปลาวาฬสัก3ตัวนี้จะเป็นบุญมากเลย
แน่นี่
เริ่มเลยเหรอ
เออ
เอ๊ะ
อ่ะคุยเรื่องเพลงก่อนมา
เราจะมาคุยเรื่องเพลงกันนะครับ10,000 คนไม่ใช่หยอกหยอก
ขายแฮชแท็ก
ครับผมสำหรับใครนะครับผม เฮ้ย
เฮ้ย
ปลาวาฬมาจริงเฮ้ยเดี๋ยวผมหายใจไม่ออกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ
โลตัส
เฮ้ยหายใจไม่ออกมาเราแบบ เอาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห ปลาวาฬหลุดป่ะครับปลาวาฬหลุดหรือเปล่า มา เข้าเรื่อง
วันนี้เรา
จะ
ไป
มาคุยกันที่แฮชแท็ก
ใช่เราอุ้ยอีกตัวแล้วอีกตัวที่สามไม่ได้เข้าเรื่องสักที
เฮ้ย ตัวที่สาม
ปลาวาฬนะฮะมาเรามาเข้าเรื่องกันนะครับใครนะครับที่อยากคุยนะครับสามารถ คุยได้นะครับที่แฮชแท็ก
Diamond underscore
#Diamond_ เล่นของนะครับผม
Diamond ภาษาอังกฤษ underscore
Diamond ภาษาอังกฤษนะครับผม Diamond D I A M O N D underscore ภาษาไทยเล่นของนะฮะนี่ บอกเลยว่าเพลงนี้นะครับภูมิใจนำเสนอให้กับทุกคนสุดๆเลยนะครับในใครตื่นเต้นบ้างผมคือผมอยากพิมพ์ไปมากเลยนะว่าแบบว่าใครมีใครตื่นเต้น เฮ้ย
Oh my god
มัน ของครับแต่ว่ามันคือมันต้
เล่นของเล่นของของจริงแล้วเนี่ย
องมีท่าประวานวะปกติอะประวานนะ ประวาน
เฮ้ย โลมาหรือเปล่า
นี่ประวาน เหมือนไก่เหมือนกันนะ
อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องนิดนึงไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มาของเพลงเล่นของเกิดจากอะไรบ้างมาจากอะไร
อ่ะ จริงๆอ่ะผมจะบอกให้ฟังนะฮะทุกคนที่มาของเพลงเล่นของเนี่ยเอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยปะ คือผมอ่ะเป็นคนชอบฟังเรื่องผีอ่ะแล้วผมอ่ะก็ได้ inspire คำว่าเล่นของมาเพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้แบบความรักสมมติว่าเวลาเรารักใครมันก็ต้องแบบเกี่ยวกับเล่นของอะไรเงี้ยเราก็เอา keyword เนี้ยไปคุยกับทีมงานอะไรเงี้ยแล้วก็ได้โปรดิวเซอร์นะครับให้ทุกคนทายว่าโปรดิวเซอร์เป็นใครดีกว่า
จากดนตรี intro ที่ปล่อยไปใช่ไหม
ใช่จากดนตรี intro ที่ปล่อยไปนะครับจะมีความเป็นไทยสูงมากเลยถูกไหมครับถูกไหมครับทุกคนนี่เก่งมากเลย แบงก์กันหมดนี่
ให้ทายเพราะว่าคุ้นๆนะ
ยอม ให้ทายเพราะว่า
เพราะว่าถ้าเล่น TikTok บ่อยๆจะคุ้น
ใช่เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาแบบมีเอกลักษณ์ เขามีเอกลักษณ์คือตัวอะไรนะ
อ๋อด้วย
<laughs> เอ้ยมีคนทายถูกมีคนทายถูกนี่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 มีคนทายถูก
เพราะ
ตัว
เออ
ว่าใส่ลงไปใน
B ตัว B ถูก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 มีคนทายถูกมีคนทายถูกเตรียมลำรอบอกอย่างนี้ฮะ นะมีคนทายถูกถูกต้องครับผมพี่เอบอร์ดแคชนั่นเองนะครับนี่ ใช่ครับก็ได้พี่เอบอร์ดแคชมาทำ
นอกจากพี่เอบอดแคสแล้วมีใครทำเพลงนี้อีกบ้าง
แต่ไม่ใช่มีแค่พี่เอคนเดียว
ครับก็มี อ่ะให้ทายให้ทายให้ทายเอ้ยไม่ต้องทายหรอก <laughs> ครับผมก็มีพี่อัตตานะครับมาช่วยเขียนเนื้อด้วยนะครับ นี
อ่า
่ บอกเลยว่าคนนี้นี่เขาแบบ โอ้ย ตรงอัจฉริยะได้เลย <laughs> พูดอัจฉริยะผมก็มีแบบผมมีแต่งแล้วนิดนึงนิดนึง
อืม
นิดหน่อย
เนาะ
เฮ้ยเราพูดได้เนาะ
ประมาณหนึ่ง
เออประมาณนึงนะ
พูดได้ประมาณนึง
ประมาณหนึ่งอย่า spoil หมด
<laughs> ผมตื่นเต้น เฮ้ย
ให้ไปรอฟัง
เออ
ผมตื่นเต้นอ่ะจริงๆอ่ะ
เอาจริงพอบอกว่ามีทั้งพี่เอมีทั้งพี่อัตตาแล้วคุณม่อนอีกโอ้โหเพลงนี้
ใช่ครับเพลงนี้ก็
รวมกันในเพลงเดียว
ใช่ครับรวมกันภายในเพลงเดียวนะครับก็
อ่า
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแนวเพลงนะครับมันจะออกมาเป็นแนวไหนนะครับจริงๆก็จะเป็นเพลงช้าๆอกหักอกหักนะครับแบบไทยๆมีระนาดอะไรอย่างเงี้ยโชว์ความเป็นไทยและส่วนใหญ่นะครับเอกลักษณ์
จะออกมาเป็นแบบไหน อ่าอันนี้ อย่าไว้ใจไดมอนด์
ใช่ครับอย่าไว้ใจ
อันนี้มีคนถามว่ามีแต่งแรปเปล่าแต่งเองไหม
แต่งแรปเองไหมครับ
จริงๆมีบ้างครับมีบ้างนิดหน่อยมีบ้างนิดหน่อยไม่มีบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
อ่า เออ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  ไปลุ้นกันว่า
ไปดูใต้เครดิตเอาดีกว่านะฮะ นี่ เล่นเรา
มีคนบอกว่าคล้ายๆมูเตลูไหม
คล้ายๆมูเตลูไหม
แนวเพลงอ่ะ
ผมว่าไม่บอก <laughs> ไม่คล้ายไม่คล้ายพวกนี้ว่าไม่คล้ายไม่คล้ายเอ๊ะไม่คล้ายไม่คล้ายสินะฮะก็อยากจะฉีกไปเลยนะฮะผมว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะฮะ
อ่า
พี่คะหนังเล่นกี่ทุ่มเหรอคะ
น่าจะชอบกัน อะไรนะครับ
มีคนบอกว่าพี่คะหนังเล่นกี่ทุ่มคะ
หนังเล่นกี่ทุ่ม
เพลงนะ
พี่ไม่ได้เล่นหนังนะครับ
1 ทุ่มครับ
เพลงเศร้าขนาดไหนพี่ Diamond
เออ
เพลงเศร้าขนาดไหนแบบว่าเห็นแล้วแบบน้ำตาตกอ่ะพวกนี้ดีกว่า
เออ
น้ำตาตกอ่ะแสบตา
วันถ่าย MV คุณก็น้ำตาตกไหมคะ
โห มีนะ
ยิ่งกว่าน้ำตาตกเพราะ
จริงเหรอ
มีน้ำตาตกก็คือกลับบ้านไปตาบวมอ่ะนี่
เหงื่อ
โอ้โห
จริงๆพูดจริงอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงวันนั้นอ่ะต้องเกือบเข้าโรงพยาบาลอ่ะเพราะตาบวมอ่ะมองไม่เห็น
เออใช่ใช่ใช่ เพราะว่าวันนั้นมันค่อนข้างจะ
พี่เคยได้ยินคำนี้ไหมความรักทำให้คนตาบอด
นี
โอเค
่
หน้ามืดตามัวไปหมดนะฮะ ไหน ไหน
ใครทำลูกแม่ร้องไห้นี่
ไหนไม่มีครับผม
สโมก
ต้องไปดูใน MV นะคะว่ามันจะเศร้าขนาดไหน
ไม่ผมเต้นตามอิโมจิ
หมีเหรอ
เอ้ยหมี
รักใครรักใครเอ้าเอ้าเอ้า
อ่าชวนคุยต่อ
เธอ ใช่ไหม เฮ้ยปลาวาฬมาอีกตัว
ว้า
อุกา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 
เมื่อกี้จุกกู้อันนี้โอกา ปะวาร้องยังไง
ปลาวาฬปลาวาฬอุกาอุกาอุกา
โอ้โหเสียงปะวานะ
เสียงปลาวาฬไงเฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ย
มามามา
อะไร
โอ้โห
โห
โอ้โห
ซื้อตึกให้อ่ะ
ทำท่านี้ทำกีท่านี้
ขอบคุณครับ
สุลต่านซื้อตึกให้อ่ะเอาไว้ทำเพลงอ่ะคิดดู
เอ
เออ
เอ
เอาไว้ทำเพลงแล้ว
อ
อเอาไว้ทำเพลงอ่ะ อ่ะทุกคนนะครับผมพูดถึงอย่างนี้ดีกว่าพูดถึงเล่นของเนี่ยทุกคนนึกถึงอะไรกันอยากรู้อันนี้อยากรู้ทุกคนนึกถึงอะไรกัน
อยากเห็นเดิน
เล่นของคำว่าเล่นของ เป็นน่ารักไปหมดนี่อะไร นี่ under the sea
แล้วมีคนให้ทำนะคะ
under the sea
เออ
Black in black
ไม่เป็นไร
ไม่ไรครับเรามีเทียนหลายเทียนนะฮะ จริงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย Under the Sea มาจริง
under the sea under the sea อย่าให้ผมทำอย่าให้ผมทำ ฮัลโหลนี่คนขำเอาทุกคนผมถามว่าเล่นของคืออะไรไม่เอาปะการังได้ไหมนี่ เฮ้ยเอามาอีกแล้ว under the sea under the sea
มีคนบอกว่านึกว่าเป็นผีไทย
ผีไทยอ่ะ
จริงๆใน MV เป็นผีจริงๆ Diamond ในนั้นเป็นผีหรือเปล่า
คือผมไม่ใช่ผีครับ เป็น
เป็นให้ไปลุ้น
คนสวยครับผมเป็นคนสวยใน MV นะฮะ
อืม
อาจจะผิดโพไปหน่อยโดนหลอกไหมบอกงี้จานปราบผีถูก ถูกนะฮะ ทำเสน่ห์เท่านั้นฮะ
นี่เริ่มมีคนมาตอบแล้วนะ
มีพี่รุธพี่ลาบบอกงี้อ้าวแน่นอนเพลงยังไม่ปล่อยนะฮะจะปล่อยแล้วนะครับผมปล่อยกี่โมงนะครับทุกคน
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
1 ทุ่มตรงนะครับผมนี่ให้ทุกคนได้มี interact ไง
นี่มีคนบอกว่านึกถึงไสยศาสตร์นึกถึงความหลงไหล
ห้องจะได้แบบ บรรยากาศจะได้แบบ
อืม
คำว่าเล่นของอ่ะ
นึกถึงความหลงไหลอ่ะอันนี้ถูกอันนี้เข้าคอนเซปต์อันนี้เข้าคอนเซปต์ได้
เอออันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ดี
เป็นผี
ม่อนเห็นนางเอก MV ยังให้เราเป็นได้นะ เอ้ย
น้องพัมคิน
อุ้ย อุ้ยมันแม่มดเหรอเมื่อกี้นะคือแม่มดเหรอ
หมอปลา
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ย
นึกถึงหมอ
อย่า ผมเล่นได้นะ
อุ้ย
นี่
โอ้ย มอน
spoil ทำท่าแม่มด
พี่ฝน
ทำท่าแม่มดอะไรทุกคน ไหนใครตื่นเต้นเอาจริงเอาดีๆเอาดีๆใครตื่นเต้นไหนใครตื่นเต้นพิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่งแล้วกดหัวใจไหนใครตื่นเต้นฟลัดมาเลยครับฟลัดมาเลยครับไลฟ์ผมไม่บินหรอกมาเลย อุ้ย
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 เครื่องบิน อันนี้บินไปไหนฮะ
อุ้ยอันนี้เครื่องบินรบปะเนี่ย จรวดสุดๆ อะไรที่มีเสียงง่ายๆไม่ทำนะแต่ปลาวาฬนี่เสียงอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย คือผมเป็น NPC ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ครีเอทีฟในหัวฮะ
มีคนบอกว่า ยังเอาทีดีทาดาออกจากหัวไม่ได้เลย
อุ้
เอ้
เอ
ย
ยแต่มันก็จะมีเพลงใหม่มา
อ
แต่เดี๋ยวมาเอา
ร่วมด้วยแล้ว
เรามีเพลงนี้เราก็ปล่อยให้ทีธาดารันในหัวทุกคนต่อนะ
เอ
เออ
ครับนี่ไง
อ
จะเพิ่มจะ add เพลงนี้เพิ่มเข้าไปจะเป็นอะไรนะอ่ะถูกไหม
add playlist ในหัว
Under the Sea หน่อยค่ะยังนะฮะ ยังไม่มีปะการังผมเลย Under the Sea ไม่ได้นะฮะ
เพลงติดหูมาก
นี่ เพลงติดหูมากขอบคุณมากนะครับผมเพลงใหม่เหรอยังไม่ได้ปล่อยนะฮะ <laughs> หยอกขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ชอบทีธาดานะครับไปเล่น
เอาอีกแล้ว
Under the Sea Under the Sea เอามาอีกแล้ว Under the Sea Under the Sea คือผมรู้ไม่ได้ถ้าผมรู้แล้วผมจะหลุดเฟรมนะฮะทุกคน
เป็น NPC
ทุกคนสงสารม่อน
สุด
นี่ไงโรเซตพยันพยันพยัน พยันคืออะไรอ่ะคือเราต้องกลัวป่ะ
เออถ้าเธอเป็นผีเธอก็
เราต้องกลัวอุ้ย
ถ้าเธอเป็นผีหรือ
ต้องกลัว
โอ้
เปล่า
ฮะ
ถ้าเป็นผีก็ต้องกลัว
เออจะต้องแอคกลัว
ๆใช่ ถ้าเธอเล่นของเธอก็ต้องกลัวล่ะค่ะ
ใช่ผมกลัวเฮ้ยพยัน
เออ
เออ
เฮ้ยพยันพยัน เฮ้ยพยัน
เฮ้ย
พยัน
มันจะไม่ได้หยุดนะ
พยัน
spoil ได้ไหมคะว่าเนื้อเพลง
อุ้ย ครับ
เล่นของมันจะเกี่ยวอะไรยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะในเพลงนั้นของมันก็เป็น อ่ะพูดนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วกัน
อ่า
ประมาณหนึ่งประมาณ
เผื่อแบบ 1,200 คนที่อยู่กันตรงนี้นะครับ สงสัยนะฮะคือเนื้อเพลงเล่นของเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไปชอบคนคนหนึ่งใช่ไหม และเราเนี่ยอยากให้เขาเนี่ยตกหลุมรักเรานะฮะเราเลย เล่นของใส่เขานี่เป็นไง
เออ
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 มันอาจจะดูแปลกนะครับ แต่ว่าเนื้อเพลงเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะน
เอ้ยี่ แล้วจบยังไง
ฮะ
ก็ต้องรอดู
มันจะจบยังไงนะบอกได้ไหมบอกได้ไหม
จะจบยังไงนะครับ ทุกคนต้องไปดูใน MV นะครับ นี
เอ่อ
1 ทุ่มตรงนะฮะ
เก่งมาก
อีก 15 นาทีเอง
อีก 15 นาทีเองนะครับ ออกแนวน่ากลัว เอา ดูได้ดูได้นี่ ทุกคนดูหนังผีอันนี้แบบเบเบเลยจริง
โชว์เล็บหน่อย
ๆอ๋อมีคนอยากดูเล็บเหรอ นี่ เล็บ เล็บผมดำด้าน ไปเปลี่ยนใหม่แล้วครับ
ดูได้ที่ช่องไหน
ดูได้ที่ช่องไหนเหรอครับ ดูได้ทาง One Music นะครับพิมพ์
เออไปรอดูนะทุก
เออ
ใช่ครับตอนนี้ก็เหมือนเขาจะตั้ง
คน
อันนี้ไปแล้วมั้งครับ
พรีเมียร์ไว้
อ๋อพิมพ์ไว้แล้วนะครับ พิมพ์รอไปได้เลยนะครับผมเพลงเล่นของนะครับ เพลงเพอมากมอนขอบคุณมากนะครับผมใช่ครับ ใช่ครับ แอปสีแดงเลยครับ ตามนั้นครับ
ระหว่างนี้โปรโมทแฟลชม็อบพรุ่งนี้
อ๋อ
พรุ่งนี้มีอีเวนต์อะไร
เรามีอีเวนต์พรุ่งนี้ด้วยนะครับผมก็มีแฟลชม็อบด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะพูดถึงพรุ่งนี้เลยดีกว่า มีงานอะไรบ้างพรุ่งนี้นะครับวันที่
อ่า
26 นะครับ ก็เจอกันได้นะครับ ผมก็มีเหมือนจะไปขึ้นคอนเสิร์ตเฟลใช่สยามฮาโลวีนนะครับผมตอน
สยามฮาโลวีน
บ่าย ประมาณบ่ายโมงครึ่งใช่ครับบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยครับ
บ่ายโมง
ก็ไปเจอกันได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีแฟลชม็อบนะครับผมที่ผมจะไปช่วยจอยอะไรอย่างงี้นะฮะเจอกันได้ครับ ทุกคน
วันนี้ต้องทุกคนต้องไปแกะท่านะคะเพื่อพรุ่งนี้จะไป
โอ
อืม
random dance เออ
้
มีการบ้านให้มีการบ้านให้
หมายถึงเพลงแบบ อุ้ย รถสปอร์ตบุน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  ใช่ละ รอเล่น พรุ่งนี้จะได้ฟังไหม เอา เพลงใหม่ทั้งที มันก็ต้องมีบ้างนะคะทุกคน
เพลงช้าแต่มีแกะท่าด้วย
เออมีท่าเต้นมา
มีคนสงสัย เอ้
เออ
ย
อ้าวแน่นอน
โป๊หรือเปล่าโป๊หรือเปล่า
เล่นของ
อืม
อืม
<laughs> เล่นของให้เธอรักนี
เออ่
ท่อนที่ปล่อยใน teaser คืออะไรนะท่อนที่ปล่อยใน
อุ้ยเขาทำ
teaser ร้องว่าอะไรนะ
เออ
โดนเธอเล่นของใส่เหรอ
เออ
ใช่ไหมผมพูดถูกแล้วนะ
ใช่ ในเวอร์ชันนั้นลองเป็นเพลงช้ายังไงนะมันจะเป็นยังไง
บอกอ่ะมันฮะน่า
ยาก
อ่
รัก
อีกแล้ว
า
เล่นของใส
ใส่เออ
่
เออ เพลงนี้จะเอากี่ล้านวิวลูกว่ามา
โอ้โห เอาอย่างงี้ผมอ่ะก็มีหวังไว้ก็ถ้าได้ล้านวิว ก็จะเต้นนะฮะจะเต้นแบบนี้นะฮะ อุ้ย
อุ้ยหมีน่ารัก
มีน่ารักมาก
เออหมีน่ารักมากอ่ะ
มีเต้นนะครับ ก็ถ้าได้ล้านวิวนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าอยากให้ทุกคนชอบกันนะครับทำออกมาให้ทุกคนชอบแล้วก็ทุกคนฟังกันนะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับเต็มที่มากๆเลยนะครับบอกเลยว่า เฮ้ย ผมพูดเร็วไม่ได้เดี๋ยวผมหลุด <laughs> หลุด spoil นะฮะ
หยุดนะคะ
ไลฟ์ในรอบล้านปีบอกฮะ ไม่ถึง
เดือนนี้
เพิ่งไลฟ์เมื่อเดือนที่แล้ว
ผมเพิ่งไลฟ์เมื่อเดือน
เดือน
ไลฟ์เมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับผมไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องเพลงนะครับ เดือนนี้ผมก็ปล่อยแล้ว เดือนที่แล้วก็ปล่อยนะครับ วันเดียวกันหรือไม่ใช่ เลยมาเดือนนึงเดือนกว่าๆนะฮะ ใช่ Under the Sea นะครับยังไม่มีปะการังนะฮะเลย Under the Sea ไม่ได้นะฮะ
เพลงนี้เป็นเพลงแบบหลอนๆ มีเรื่อง
มีเรื่องผีไหมฮะ
เรื่องผีเล่าให้ฟังมะ
เข้ากับเทศกาล
มีเรื่องผีไหมด้วยเหรอ
รับกับเทศกาลแล้วแบบธีมเพลงเล่นของวันนี้
โห เอางี้ดีกว่าเราอุ้ยอุ้ย Under the Sea มา
อุ้ยอันนี้เลย
Under the Sea
เกลียด ท่า
Under the Sea มันจะหลอนไหมล่ะ นี่ เขาคือ Under the Sea อย่างนี้เหรอ
ไม่เขาบีบเงียบเงียบเงียบ
ไม่ใช่
อ๋
อะไร
มันมีไอตัวไอ้นี่ไง
อ Under the Sea Under the Sea ชอบชอบ
เออ
ผมจะเล่าเรื่องผีนะทุกคนมันจะน่ากลัวไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก็ได้ครับ ก็วันนั้นเนี่ยถ่ายขอเรียบเรียงก่อนนะ วันนั้นเนี่ยถ่ายเพลง ทีดีธาดาถ่าย MV เพลงทีดีธาดาแล้ว
อืม
เหมือนกับว่ามันจะมีฉากทุกคนจำฉากที่ผมเดินลงบันไดได้ไหมไอ้ตรงรู้ไหมของกันนี่นะมาผมต้องเดินลงบันไดแล้วคราวนี้คือเหมือนกับว่าข้างบนอ่ะเขาก็จะเซตไฟไว้เหมือนกันจะเป็นไฟแท่งอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็เห็นทีมงานนะเขาก็กำลังเซตไฟอยู่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็แบบข้างบนเรามีเพื่อนแหละอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่า รอไปสักพักหนึ่งเหมือนกับว่าผู้กำกับเขาผิดเขาเรียกไงดีอะ ทางเทคนิคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอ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 แล้วเหมือนกับว่าตอนเรากำลังจะเริ่มตอนเรารออยู่อ่ะเขาก็แบบพี่ทีมงานเขาก็มองเราใช่ปะเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเรามองไม่เห็นเพราะไฟอ่ะมันส่องมาไงแล้วเขายืนอยู่ข้างๆไฟมันเลยเห็นเป็นแบบว่าเห็นเป็นเงาอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าเราก็แบบว่าพี่เขาคงแบบ นี่แหละมาแบบมาดูเราอะไรอย่างเงี้ย สรุปผมก็แบบว่า ผมก็แบบไม่ได้คิดอะไรนะจนผมแบบถ่ายอะไรเสร็จละแบบก็เดิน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 ลงมาจากบันไดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ใจอะคิดอะไรไม่รู้ผมไปถามใครสักคนหนึ่งนี่แหละว่า เดี๋ยวนะ ว่า พี่ข้างบนน่ะเขามองผมอ่ะไม่เขาไม่ได้อะไรใช่ไหมหรือว่าแบบผมผิดคิวอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่าผมได้คำตอบมาว่า ไม่มีใครอยู่ข้างบนนะฮะ
อืม
ใช่ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลย ก็คือเหมือนผมเห็นไปเองอ่ะ
เขาทำอะไร
แค่นั้นแหละ
เห็นเขาทำอะไร
ยืนแบบก็เหมือนเขากำลังจัดไฟอยู่อ่ะเพราะว่าไฟมันจะมีข้างล่างด้วยเหมือนกับแบบเขาก็นั่งจัดไฟเราไม่รู้ไงแล้วเราอันนั้นก็คือเห็นทีมงานใช่ไหมคนแรกเราก็ไม่ได้อะไรแล้วเราก็รอเราก็จะมีระเบียงอ่ะแล้วก็เหมือนมีคนมายืนอยู่
อ่า เออ เขายืนมองเธอเหรอ
มองมองใช่มองมองผมมันก็มองไปบ้างมันก็อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โกสปะคะ
กลัวปะคะเฮ้ย
ช็อกเลย
เราเซนแรงอ่ะมอน จริงอ่ะผมไม่อยากเจออ่ะทุกคน
แต่หน้ามอนเมื่อกี้
เขาอยากมาเต้นที่ดีธาดากับเรา
อ๋อ
เขามาแกะท่าเต้น
นะฮะผมว่านะเพลงผมน่าจะ
อย่าแกล้งน้อง
เมื่อกี้ผมตกใจอ่ะนะ
โอ้โหหน้าเหวอเลยค่ะเดี๋ยวไปย้อนดูไลฟ์นะคะ
อยากดูไลฟ์เลย
พันสุดหล่อสวัสดีครับ
ช็อตเลยอ่ะ
สวัสดีครับฟู่ทุกคน สวัสดีครับพี่แจ็คอ่ะ ดีทุกคนนะฮะ
ตลกอ่ะ
แล้วกลับมาได้เล่าให้ใครฟังวะ
ขอ ต้อนรับสู่รายการฮะ
ตอนที่เจออะ
ก็ ไม่ได้เล่าให้ครับเล่าให้ผู้จัดการฟังครับว่าแบบว่า
ทันทีเลยตอนอยู่โลโอ้หล่อนท้าทายอำนาจสุด
ทันที แล้วก็แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอ
อืม
อะไรครับผมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
อืม
นะฮะ
มีคนบอกว่าวันนี้วันพระนะม่อน
จริงเหรอครับ โอเคนะฮะ
งั้นก็หยุดแค่นี้หยุดแค่นี้ดี
ถูก
ดีกว่า
กว่า
แล้ว 0.07 ในเพลงคืออะไรอะลูกอ๋อ 0.07 เพลงทีดีธาดาเอาเหมือนมีใครแบบไปตั้งคำถามว่า
อ่า
0.07 ในวินาทีของเพลงธาดาเนี่ยคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะทุกคนว่ามันคืออะไรอ่ะผมว่า
คืออะไร
คืออะไรจะมีเสียงผู้หญิงขึ้นมา
อ่าเขาก็ถามด้วยว่าสรุปแล้วผู้หญิงคือ
อ่ะคืออะไรคืออะไรคืออะไร
เสียงผู้หญิงทำเสียงอะไรทำเสียงว่า
เสียงผู้หญิงนะฮะภาษาสเปนไหม no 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 ไม่ใช่ไม่ใช่ หรือแต่ว่า demo แรกมันใช่ใช่อาจจะใช่แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่อันเนี้ยไม่ใช่
เสียงเหมือนลูก อืม
อ๋อ
เออ คืออย่างนี้ครับพี่แจ็คไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
<laughs> เราหลุดจากตรงนี้ก่อนนะฮะทุกคน
มีคนบอกว่า
มีคนบอกว่า
คำว่า my อะไรวะ my amor
เขาบอกอะไรนะวิ่งวิ่ง Diamond หน่อย
มีคนบอกว่าฉันได้ยินว่าไหวปะม่อน
ไหวปะมอนจริงๆอ่ะไม่ใช่อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
เออเธอเฉลย
จริงๆเป็นคำว่าผี
ผม
Diamond หรือเปล่าเป็นการ
ไม่
spoil เพลงที่สอง
เป็นหินไง
เอ
เออ
เป็น Easter egg ที่อยู่ในนั้นเหรอโอ้โห
อแต่ว่า ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
แต่ว่าไม่ใช่อยู่ดีเอา
ไม่ใช่อ่ะอุ้ย
ว้า
มีคนตอบถูกเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันคือ
กล้องส่องกล้องดูดาวเหรอ
ก็ดูดาวเหรอต้องทำไงอ่ะ
ส่อง <laughs>
อ่ะเฉลยเฉลยเฉลย
อ่า ได้ยินว่าพี่ Diamond นี่ถูก พี่ Diamond
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอมอน
ใช่เขาพูดว่าพี่ Diamond
เออ
ฟังอีกทีนึงได้ปะ
ลองฟังดู
อ่ะเปิดอีกทีนึง
ลองฟังลองฟังดู ลองฟังดู
ไม่ใช่ปะ
อุ้ยแป๊บ
พี่เมย์กับพี่ก้างมองหน้า
ไม่ใช่ อุ้ย
หลอนอยู่ตอนแรกฟังอ่ะ
อะไรมอนมอนสักอย่างอะแหละ
ต อนแรกฟังก็หลอนอยู่เหมือนกันนะเพลงเนี้ยมันแบบพี่ Diamond เลยอะ ตอนแรกฟังก็หลอน <laughs> เอาดีเอาดีจริงเอ้าได้ยินว่ากรีดเอ๊ะ ใช่เหรอ
ไม่
ใช่ครับเหมือนเสียงเอิญเอิญบอก
อร่อย
นี่ได้ยินว่าอุ้ย Diamond
เฮ้ยค่าตัวเขาแพงนะคนนี้ค่าตัวเขาแพงนะทุกคน
แล้วสรุปว่ามันคืออะไรอ่ะ
อันนี้
เห็นไหมอยากรู้
และใครเรียก
เลย
แล้วใครเรียกแกพี่บอกอย่างงี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมไม่รู้เลยอะหรือว่า
โกสปะคะ
โกสปะคะ
ได้ยินเป็นเฮ้ยไดมอนด์มาตลอด
หรือว่า เฮ้ย เขาคือตัวอะไรอะ
ไม่
เขาหกล้ม
มันคือตัวไอ้นี่แต่มันเขียนว่าจอลลี่มีความสุขผู้มีความสุขอะไรสักอย่าง
โกสปะคะใช่ครับ ม่อนจัดฟันใส่เหรอไม่ได้จัดครับผมไม่ได้จัดฟันนะฮะ
จอลลี่ทัวร์ จอลลี่ทัวร์ผู้มีความสุข
ไม่มี ตกใจค่ะนี่กี่โมงเนี่ย55แล้ว
อุ้ยทำไมมาเร็วขนาดนั้น
อีก5 นาที
ใช่
อีก 5นาทีเพลงปล่อย
เอาอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลงไลน์
ทุกคน
คุยเพลินอีกแล้วอะ
แล้วนะ
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงไลฟ์ไปดูกันนี่ทุกคนสัญญาไหมว่าจะไปดูกัน 1,000 คนเนี่ย 1,000 คนจะมีใครไปดูบ้าง ไหนไหนฟลัดหนึ่งมาหน่อยครับทุกคน
ฝัดหนึ่ง
ฟลัดมาเลยครับฟลัดมาเลยครับรัวๆเลยครับ
400,000
ฟลัดให้ไลฟ์บินอะอดีอดีอดี มาดิ อุ้ย Under the sea Under the sea
เราไปคิดท่าใหม่ได้ปะขอร้อง
<laughs> เอามีแค่นี้ ของขวัญชิ้นแรกโอ้ยขอบคุณมากนะครับ111 1,100 คน นะฮะนี่ ไปดูนะฮะเพลงเล่นของนะครับอัพแดงทาง One Music นะฮะนี่กำลังจะปล่อยแล้วนะครับอีก5นาทีนะฮะ
พูดคุยแชท
เพลง ทีธดานะครับทุกคนอาจจะสงสัยผมเป็นคนร้องเพลงทีธดาเองนะครับ
เอ้ย
โปรโมทเกินอะ
ยายมอน
โปรโมทเกินอะ
ทุกคนสามารถไปพูดคุยหลังดู MV ได้ในไหนนะครับแฮชแท็กอะไรเอ่ย
เออ
ทุกคนสามารถ คุยนะครับผม เอาใหม่
สามารถพูดคุย
<laughs> ทุกคนนะครับสามารถพูดคุยนะครับหลังดู MV ได้นะครับ ทาง
ที่แอปดำ
hashtag เล่นของ
ไดมอนด์
ไดมอนด์
เอา
ไดมอนด์
ไดมอนด์
ใหม่เอาใหม่นะครับ ทาง hashtag underscore ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไดมอนด์
มอส
เมื่อกี้เพิ่งพูดไป
เอาไปหนึ่งสองสาม
เอาใหม่ ทาง hashtag diamond underscore เล่นของนะฮะ
เย
เอ้อ
ถูกสักที
ใช่
สะกดด้วยสะกดด้วย
สะกดด้วยนะครับผม hashtag diamond_ นะครับ ไดเฮ้ย ไม่ใช่เล่นของนะฮะเออนั่นแหละ
เล่นของภาษาไทย
เก่งมากเก่งมาก
นะฮะ ม่อนจำไดฟุกุได้ไหมจำได้ครับผม
ม่อนตื่นเต้นแหละเพลงจะออกแล้วม่อนเลยพูดผิดพูดถูก
จริงครับผมอยากไปดูแล้วนะครับทุกคน
มา หน่อย
อ่ะ นะฮะทุกคนไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่
ขอโปรโมทขอโปรโมท
ไปเขาดาวกัน
ดูฮะ
แฟลตฟอร์มอีกทีได้ปะ
อืมขอโปรโมททิ้งท้ายพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อ ได้นะครับผมก็ นะครับพรุ่งนี้นะครับมีแฟลชม็อบนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมมาจอยกันนะครับผมที่
มีช่วง Random Dance แล้วก็ Full Performance
เขาจะมีช่วง Random Dance นะครับผมแล้วก็ Full Performance นะครับผมที่ทุกคนได้ดูกันนะครับผมที่ไหนครับที่ไหนครับ
สยามค่ะ
สยาม
ที่สยามนะครับผม
บล็อกไอ
บล็อกไอ
บล็อกไอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรวมพลด้วย
ตรงข้างสเคป
อืมถูกต้อง
นะ ฮะ
มาเจอกับพี่มอน
มาเจอกันได้นะครับเวลากี่โมงครับ
นะจ๊ะ
มีสองเวลาค่ะ
ไปดูรายละเอียดในเพจ Official
ทุ่มกับสามทุ่ม
ไปดูรายละเอียดได้นะครับทาง Diamond Official ครับผม
ไป
นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่โดเนทกันมาในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับผมแล้วก็เจอกันนะครับผมไปดู
เขาดาวด้วยกันในรายการ
เล่นของกันดีกว่านะครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
ได้